ครับผมเอก Akponential ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังแบบ Headphone ครับ ที่ผมว่าคุ้มค่าราคามากๆครับ หูฟังตัวนี้มีชื่อว่า Earfun Wave Pro ครับ ผมว่ามันถูกมาก มันคุ้มค่าราคามากๆ เป็นยังไงไปดูรีวิวกันครับ ครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับจาก Earfun ครับผม หูฟังตัวนี้ครับ Earfun Wave Pro ราคาเต็มคือ 80 เหรียญหรือ 2,800 บาทครับผม แต่เนื่องจาก Earfun เป็นสปอนเซอร์เขาให้ส่วนลดพิเศษด้วยสำหรับคนดูช่องผมอีก 25%ครับ ลดไป 25%เหลือ 2,200 บาท รวมค่าชิปด้วย อันนี้นี่คือ 2,200 บาท คิดดูดิซื้อหูฟังตัวเล็กๆเนี่ยเป็น earphone เนี่ยบางตัวยังไม่ได้เลย แต่นี่คือ headphone ที่เป็นแบบครอบหูเต็มหูครอบหัว แล้วให้ฟีเจอร์มาแบบทุกอย่างที่คุณจะนึกได้ ผมว่ามีครบทุกอย่างที่คุณจะนึกได้ด้วยซ้ำด้วยราคา 2,200 บาท ผมว่ามันคุ้มค่าราคามากๆ แค่ด้วยสเปคด้วยแค่นี้นะครับ แต่พวกฟีเจอร์พวกนี้ที่บอกว่าให้มาครบเนี่ยใช้งานได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมมารีวิวจัดเต็มเหมือนเดิมครับ บอกเสมอครับไม่ว่าคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์ ผมรีวิวแบบวิทยาศาสตร์รีวิวแบบละเอียด รีวิวบอกข้อดีและข้อเสียเสมอครับผม ใครสนใจส่วนลดถ้าเกิดดูคลิปแล้วชอบ ดูใต้คลิปได้ครับผม ครับแล้วก็มาดูหน้าตา Form Factor แล้วก็สเปคกันครับ อย่างแรกที่ดูเลยก็คือกล่อง ดูข้างนอกเนี่ยก็เป็นเหมือนกล่องหูฟังธรรมดาเนาะ พอเปิดออกมาปุ๊บจะเห็นว่าเอ๊ะผมว่าดีไซน์ค่อนข้างดีเลย ก็คือมีการเซาะร่องที่ทำให้วางหูฟังตรงล็อกได้พอดี แล้วก็มุมซ้ายบนของกล่องเนี่ยก็จะมีตัวตะข่ายเขาไว้ใส่สายชาร์จ แล้วก็เป็นสาย 3.5 mm แน่นอนว่าตัวนี้ฟังแบบบลูทูธก็ได้ แล้วก็ใช้สายเนี่ยแหละ 3.5 mm ในการเสียบสาย ฟังแบบ 3.5 mm ใส่สายก็ได้ครับผม ตัววัสดุหูฟังเนี่ยโดยรวมผมว่ากลางๆ ก็ไม่ได้พรีเมียม แต่ก็ไม่ได้ดูถูก ตัวปุ่มเนี่ยพลาสติกเนี่ยผมว่ารู้สึกถูกนิดนึง เวลากดก็จะมีเสียงแก๊กๆ รู้สึกไม่ค่อยดีครับ แล้วก็หูฟังเนี่ยตอนแกะออกมาใหม่ๆผมว่ามันจะมีกลิ่นกาวเหมือนของใหม่ แต่ว่ามีกลิ่นกาวนิดนึง ซึ่งผมต้องวางทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วัน ก็กลิ่นก็จะหายไปครับ ที่เซอร์ไพรส์ก็คือตัวโฟมตรงหูนะครับ ผมว่าโฟมตรงหูกับโฟมที่รองหัวเนี่ยทำมันนุ่มมากๆ ใส่แล้วก็สบายมากๆ แต่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือแรงหนีบ ผมว่าแรงหนีบเนี่ยยังเยอะเกินไป ผมเวลาใช้งานตอนแรกรู้สึกว่าใส่ไม่นานมันก็รู้สึกว่าโดนหนีบหัวเจ็บหัวละ ผมก็ต้องหาอะไรมาง้างมันค้างไว้ 3-4 วันก็โอเคแล้ว ตัวนี้มากับ Driver 40 mm ครับ แล้วก็บอกว่า support frequency ถึง 40 กิโลเฮิรตซ์บอกเลยว่าโฆษณาอย่างนี้ไม่มีประโยชน์ จริงๆ ถ้าใครสายวิทยาศาสตร์จะรู้ว่าหูคนฟังเนี่ย ฟังได้แค่ 20 กิโลเฮิรตซ์เท่านั้นครับผม support codec แบบAAC SBC support codec แบบ high resolution ที่เป็น LDAC ด้วย ราคาเท่านี้ support LDAC ครับผม มี ANC มี transparency มี game mode ด้วย ตัวนี้ไมค์มีให้ 5 ตัวตัดเสียงรบกวนได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะต่ออุปกรณ์แบบ standby ได้ 2 อุปกรณ์พร้อมๆกัน ถ้าคุณไม่ได้ใช้ LDAC นะครับ แล้วก็ตัวนี้ IPX เขาไม่ได้บอกว่ากันน้ำได้แค่ไหน แต่แบตเตอรี่ใช้งานได้ 55 ชั่วโมง ถึงแม้คุณจะเปิด ANC แล้วก็ตาม ซึ่งค่อนข้างเยอะมาก สังเกตว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากๆ คุณคิดอะไรได้ มีหมด ใช้งานได้มากแค่ไหน ไปรีวิวกันครับ การใช้งานหลังจาก pair เสร็จปุ๊บ ก็ control ด้วยปุ่ม ซึ่งเป็นปุ่มจริงๆครับ ไม่ใช่ปุ่มสัมผัสครับ มีอยู่ 4 ปุ่มด้วยกัน ไล่จากด้านบนสุดลงมาเลย ปุ่มแรกคือ on off กดค้างไว้ on กดค้างไว้ off ครับผม แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง ซึ่งถ้าคุณกดค้างไว้ ปุ่มเพิ่มเสียงก็เป็นการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า ปุ่มลดเสียงก็เป็นเพลงถอยหลังไปเพลงหนึ่งครับ แล้วปุ่มสุดท้ายด้านล่างสุดก็คือปุ่ม ANC ก็จะ toggle เปลี่ยนเป็น ANC เปลี่ยนเป็น ambient แล้วก็เป็น off ซึ่งสามารถที่ customize ในแอปได้ด้วย ให้เป็นการผม customize เป็นการเปิด game mode กดค้างไว้ปุ่มนี้ ANC แล้วก็เป็นการเปิด game mode ครับผม แน่นอนว่าแอปเนี่ยมี customize ปุ่มอื่นๆได้ด้วย แล้วก็มีANC ให้คุณเลือกปรับหลายแบบ แต่ผมใช้ strong สุด แรงสุดอย่างเดียว เพราะว่าอะไร เดี๋ยวไปดู แล้วก็ EQ มีปรับให้ค่อนข้างละเอียดมาก ตั้งแต่ 31.5 เฮิรตซ์ถึง 16 กิโลเฮิรตซ์ ปรับได้จริงแค่ไหน เป็นไง ไปดูเรื่องเสียงกันครับ ก็มารีวิวเรื่องเสียงกันเลยครับ อย่างแรกไปฟังด้วยหูเองก่อนละกันกับตัวอย่างเสียงที่ผมอัดมาให้
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't stop till I wear the crown. I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns.
ก็สำหรับผมครับ เสียงเป็นยังไง คือการที่คุณใช้ headphone เนี่ย อย่างแรกที่คุณจะได้เลยคือมิติเสียงที่มันดีกว่าการใช้หูฟังแบบจุกหูคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือหนึ่งลำโพงไม่ได้จุกหูอย่างเดียว มันถอยออกมา แล้วมันสามารถที่จะสร้างมิติเสียงได้ดีมากกว่าหูฟังธรรมดา ตัวนี้เป็นอย่างนั้นครับ 2 คือการที่มันเป็น ลำโพงที่อยู่ข้างนอก มันสามารถที่ทำลำโพงใหญ่ได้เบสดี ตัวนั้นเป็นอย่างนั้น ตัวนี้เป็นอย่างนั้นไหม ไม่ครับตัวนี้คือผมฟังแล้วเนี่ยคือมิติเสียงดีมากๆ เสียงกลางเสียงแหลมก็ดีมากๆ แต่ว่าเบสผมว่าออก balance ไม่ได้ออกเยอะ เสียงเบสไม่ได้ดีเท่าพวกโซนี่อะไรเงี้ยครับ มีนะคือไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าไม่ดีเท่า ตอนแรกผมก็ว่าจะแนะนำเพลงว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยเหมาะกับพวกเพลงป๊อปเพลงแจ๊สอะไรที่ไม่ได้เน้นเบสมากเพราะมันจะฟังไม่ค่อยมัน ก็อย่างเพลงที่ผมแนะนำนี้ก็ 200% อย่างAKMU เงี้ยของเกาหลีผมว่าฟังแล้วเพราะมากๆ หรืออย่างเพลง จินตนาการของโยลภาผมว่าก็เพราะมากๆ แต่ ผมไม่ยอมหยุดแค่นี้ ผมก็เลยลองปรับ EQ ว่ามันปรับได้มากน้อยแค่ไหน จริงตอนแรกผมพยายามปรับ boost bass คือผมว่าจุดอ่อนอย่างเดียวของตัวนี้คือเบสไม่ได้เยอะเท่าไหร่อย่างที่ผมชอบ ผมก็เลยพยายาม boost bass อย่างเดียว boost bass ปุ๊บเบสอย่างเดียว เสียงอื่น drop เสียงเบสขึ้นมาเยอะ ผมก็เลยบอกเฮ้ยมันแปลกๆ ไม่น่าจะปรับ EQ ได้ดีเท่าไหร่ แต่พยายามปรับไปปรับมาจนได้แบบนี้ครับ คือ EQ มันเหมือนเป็น relative ผมปรับเบสเยอะๆ มันเหมือนเป็นลดส่วน frequency อื่นด้วย ผมก็เลยต้องไปปรับ frequency อื่นด้วยก็คือเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลม จนได้ EQ แบบนี้ครับ แล้วผมว่าเสียงดีเลย
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't stop till I wear the crown. I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns.
ถึงแม้เบสจะไม่ได้ดีเท่ากับโซนี่นะครับ แต่ว่ามันก็ boost ขึ้นมาจนฟังเพลงแบบอย่างอื่นที่มันเน้นเบสได้ด้วยก็ไม่แย่นะครับ อย่างฟังเมทัลฟังฮิปฮอปอะไรพวกนี้อย่างฟัง Muse หรือว่าฟังเมทัลของอินเดียอย่าง Bloodywood ที่ผมแนะนำไว้ใน Facebook นะครับ หรือว่าฟังยูทูบเบอร์อย่าง Vincent Anthony Vincent นะครับ ที่เขาทำเพลงแบบแปลกๆ เป็นเมทัลแปลกๆ Creep แต่เป็นเวอร์ชัน Deftones อันนี้ก็ฟังแล้วก็โอเคเลย สรุปผมก็ว่าหูฟังตัวเนี้ย ดีครบทุกย่านหลังจากปรับ EQ แล้ว ถึงแม้เบสไม่ได้ดีเท่ากับ Sony Pushy เท่ากับ Sony แต่ผมว่าคราวนี้ก็ฟังเพลงได้ทุกแบบครับ แล้วก็ตัวนี้มี LDAC ด้วย ใช้งานได้ไหมมากน้อยแค่ไหน ผมลองเปิดใช้งานไม่มีปัญหาครับ LDAC ใช้งานได้ แต่ถ้าใครไม่รู้ LDAC พวกนี้ใช้กับ iPhone ไม่ได้นะครับ คุณต้องใช้กับ Android ถึงจะเปิดใช้กับ Codec High Resolution อย่าง LDAC ได้ แล้วก็ถ้าเปิดแล้วคุณไม่สามารถที่จะต่อ Standby ได้ 2 เครื่อง ต่อได้เครื่องเดียวนะครับ เสียงเป็นยังไงมั่ง ผมบอกเสมอว่าผมฟังพวก High Resolution ไม่ออกสำหรับผมไม่มีประโยชน์ครับ แต่ว่ามันไม่มีปัญหาในการใช้งาน LDAC ครับ ก็มาดูลักษณะเสียงที่เป็นกราฟที่ผมวัดมาให้ดูกันบ้างนะครับ ตัวนี้ตัว Original EQ เนี่ยก็เป็นแบบนี้ครับ ก็สังเกตว่าเบสก็มีนะครับ แต่ว่าเขาเน้นตรงย่านประมาณสัก 70-80 เฮิร์ตซ์ไม่ใช่เบสที่ต่ำมาก มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงเบสมันไม่ค่อย punchy เท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเบสต่ำๆจริงๆก็แทบจะไม่มีตรงนี้ก็หายไปหมดนะครับ ก็มีแค่ประมาณสัก 70-80 เฮิร์ตซ์นะครับ เสียงกลางก็มีการ boost ตรงเสียงกลาง ตรงเสียงร้องประมาณสัก2K 3K ก็ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็มีการ boost ตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ตรงเสียงสูงเพื่อให้เสียงกุ้งกิ้งตรงนี้อีกนิดนึง เสียงกลางเสียงสูงดีครับ แต่เบสเนี่ยไม่ได้มีเบสส่วนต่ำๆเท่าไหร่ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อย เบสไม่ค่อย punchy ไม่ค่อยลึกสะใจเท่าไหร่ก็อย่างที่ผมบอกไป เทียบกับตัวอื่นบ้างล่ะ เทียบกับ Sony ครับ ตัวที่ผมมีก็คือตัว XM3 ก็เก่าแล้วเนาะแต่ว่าก็ใช้งานได้ดีอยู่ ก็สังเกตว่าเสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ย Sony เป็นสีเขียวเนาะเทียบกับตรงนี้สีแดงนะครับ ก็ตัวWave Pro เนี่ยดีกว่า แต่ว่าเบสเนี่ยสังเกตว่า Sony เขา boost ทุกทั้งย่านเนาะจนเสียงต่ำด้วย ตัวนี้เบส boost แค่เฉพาะตรงด้าน 70-80 เฮิร์ตเบสต่ำๆก็ไม่มีนะครับ มาเทียบกับ Headphone อีกตัวด้วยที่ผมมีก็คือตัว Edifier WH 350 NB ซึ่งก็ถูกกว่า Sony แต่ก็ยังไม่ถูกเท่าตัวนี้ ก็ตัวนั้นเนี่ยคล้ายๆตัวนี้เป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ค่อนข้างดีมากๆ มิติก็ดีด้วย แต่ว่าเสียงเบสแทบไม่มีเลย ตัวนี้เบสยังดีกว่านะครับ ตัว Wave Pro ก็เบสยังดีกว่า เป็นอะไรที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างตัว Edifier กับ Sony นะครับ หลังจากนั้นที่ผมบอกว่าให้ผมปรับ EQ พยายามปรับ EQ ให้เบสมันเพิ่มขึ้นและเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยไม่หายไป ก็เป็นตามนี้ครับ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยคือตัวที่ผมปรับ EQ แล้วผมคิดว่าดีที่สุดละที่ผมพยายามปรับได้แล้วเสียงกลางเสียงแหลมไม่หายเนี่ยตามนี้ครับ สังเกตว่ามันเปลี่ยนย่านเสียงมาได้นะครับ คือเรา EQ อ่ะมันเป็นอะไรที่ปรับได้ไม่เยอะ ถ้าหูมันลักษณะเสียงเป็นยังไง การจะปรับเนี่ยมันช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่มันจะเปลี่ยนลักษณะเสียงอย่างเนี้ยเปลี่ยนความถี่จะ boost แค่ความถี่ต่ำตรงเนี้ยไม่ได้ แต่ว่ามัน boost ขึ้นมาทางย่านก็คือความถี่ตรงเนี้ย70-80 เฮิร์ตเนี่ยก็สูงขึ้นมา ตรงนี้อาจจะ boost ได้นิดหนึ่งแต่กราฟลักษณะเสียงมันก็ยังเป็นเสียง ที่ความถี่ไม่ได้ต่ำมากสูงกว่าอยู่ดี ซึ่งผมว่ามันก็ใช้ได้แล้วล่ะ เทียบกับ Sony ให้ดูอีกครั้งก็คือตรงสีเขียวนะครับ ก็คือสังเกตก็ยังไงมันก็ทำเป็นลักษณะเสียงให้เหมือน Sony เป็นแบบ smooth เป็นแบบตั้งแต่ต่ำจนถึงนี้ไม่ได้มันก็จะเป็นลักษณะเสียงของมันเอง แต่ว่าแค่เพิ่ม amplitude ที่มันสูงขึ้นนะครับ เสียงสุดท้ายที่ผมว่าคือมันก็เบสดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้punchy ไม่ได้ลึกอย่าง Sony ครับ แล้วก็มาดู ANC การตัด noise บ้าง เวลาผมรีวิว ANC ผมวัดกราฟมาให้เห็นชัดๆเลยว่ามันตัด noise ที่ความถี่อะไรได้บ้าง ตัดได้มากแค่ไหนในแต่ละความถี่โดยการใช้หูเทพในการวัดครับ วิธีดูเนี่ยก็คือกราฟผมเป็นแบบนี้ครับ ผมใช้หูเทพแล้วก็ปล่อย noise เข้าใส่หูเทพนะครับ ซึ่งหูเทพเนี่ยมันก็เป็นลักษณะเหมือนหูคน noise ที่ปล่อยเป็น pink noise ซึ่งก็คือมีความดัง ประมาณใกล้เคียงกันในทุกๆ ความถี่ หลังจากนั้นตัวนี้ก็คือเป็นเหมือน baseline เป็น reference ไว้ หลังจากนั้นผมก็จะเอาหูฟังครอบเข้าไปในหูเทพ แล้วก็มันก็จะเป็นตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ เป็น passive noise cancellation ก็คือเฉพาะหูฟังเนี่ยกัน noise ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งปกติมันจะกันพวกความสูง ความถี่สูงๆได้ ซึ่งก็ตรงนี้กันได้ตั้งแต่ประมาณ 40 เฮิร์ตซ์ซึ่งก็เป็นปกตินะครับ แต่ดูเหมือนกันได้ไม่ลึกเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็จะเปิด ANC ก็คือใช้อิเล็กทรอนิกส์ในการตัด noise ครับ ก็เปิด ANC ก็เป็นกราฟสีแดง มันจะกันความถี่ที่ ไม่ได้สูงด้วย ความถี่กลาง ความถี่ต่ำอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยได้ตัดความถี่ต่ำเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นตัว transparency ว่ามันปล่อยได้เสียงเราได้ยินเหมือนกราฟเสียงหูเทพ ได้ยินเสียง noise ปกติไหม ถ้ามันเท่ากันเลยหรือว่า boost ความถี่ประมาณ 2-3K เนี่ย มันก็เป็นการ transparency ที่ดี แล้วมันดีแค่ไหนล่ะ ผมก็เทียบกับตัว Sony ที่ผมมีให้ดูแล้วกัน ก็เฉพาะหูเนี่ย passive เนี่ย ก็ Sony เป็นสีเขียวเนาะ มันลึกกว่า คือยิ่งอะไรที่เป็นกราฟต่ำกว่า ก็คือมันตัดเสียงได้เยอะ เสียงความดังก็เลยน้อยกว่า ก็คือ Sony เนี่ยเฉพาะหูเนี่ยก็ตัดเสียงได้ดีกว่าละ Passive ก็ตัดเสียงได้ดีกว่าละ ตัวนี้ก็ตัดได้นิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็เปิด ANC เปิด ANC มันก็จะตัด noise เพิ่มขึ้นในที่ความถี่ที่กลางๆ และความถี่ต่ำๆนะครับ ก็สังเกตเหมือนเดิมว่าตัวนี้ก็ตัด noise ได้ไม่เยอะเทียบกับ Sony ที่ตัดได้ลึกกว่า ตัดได้เยอะกว่า ก็คือเป็นกราฟที่เส้นที่ต่ำกว่านะครับ ก็สรุปง่ายๆตัวนี้passive การกัน noise จากหู การกัน noise จาก ANC เนี่ยกันได้ระดับหนึ่งแต่บางๆ ไม่เยอะครับ เทียบกับ Sony ดูต่างกันค่อนข้างเยอะ ดู transparency กันบ้าง transparency ก็คือการได้ยินเสียงข้างนอกเหมือนแบบธรรมชาติที่สุด ซึ่งมันก็ควรจะทับกับเสียงสีเทาตรงนี้ ซึ่งก็คือไม่มีหูฟังอะไรเลย ตัว Sony ตัว XM3 เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มากไปแล้ว เทียบอะไรไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ครับกราฟสีแดงจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ากราฟประมาณ 2K 3K เนี่ยซึ่งเป็นเสียงพูดเนี่ยค่อนข้างจะหายไปจริงๆ มันควรจะออกตรงนี้แล้วจริงๆ บางอันเนี่ยตัว AirPods Pro ที่ค่อนข้างดีมากๆเนี่ยมันก็จะ boost ตรงนี้ด้วยซ้ำตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะงั้นเวลาฟังเสียงจริงๆ จาก Transparency Mode เนี่ยมันก็ไม่ค่อยธรรมชาติครับไมโครโฟนล่ะสำหรับหูฟังตัวนี้เป็นไงมั่งเวลาคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับผมเนี่ยผมทดสอบ Indoor แล้วก็ Outdoor Indoor เนี่ยผมว่าคุณภาพไมค์กลางๆ คือเสียงไม่ได้ออกธรรมชาติไม่ได้ธรรมชาติมากเป็นอะไรที่กลางๆ เหมือนออกเฉพาะเสียงกลาง เสียงต่ำไม่ออกมาก เสียงแหลมไม่ได้ออกมาก มีความเป็นlow resolution นิดนึง เป็น robot จะมีเสียงแบบแตกๆนิดหน่อย แต่ก็ดังฟังชัดครับผม
ครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนจากหูฟังตัว Earfun Wave Pro ครับผมตัวนี้เป็น Headphone ครับตอนนี้ผมอยู่ Indoor ครับก็จะไม่มีเสียงรบกวนอะไรนะครับก็จะดูว่าเสียงไมโครโฟนชัดเจนไหมในที่เงียบๆนะครับแล้วก็เนื้อเสียงผมเป็นไงบ้างครับไมโครโฟนรับเนื้อเสียงผมได้มากน้อยแค่ไหนเสียงชัดเจนไหมครับนับ1 2 3 4ครับผมเอก Akponential ครับ
ส่วน outdoor การตัด noise เป็นไงมั่ง ผมว่ามันคล้ายๆ ANC เลยครับ คือตัด noise บางๆ คือเสียงก็ชัดนะ outdoor ข้างหน้าข้างนอกเนี่ยคือเสียงพูดเนี่ยชัดไม่ได้มีการตัด noise เข้าไปในเสียง แต่ว่าเสียงพวกข้างนอกเสียงลม เสียงรถไฟ เสียงมีเสียงรถพยาบาลด้วย ก็ถูกตัดออกนิดนึงบางๆ ไม่เยอะก็ยังเหลือเสียงพวกนั้นเนี่ยเหลืออยู่ได้ยินลองฟังด้วยหูฟังคุณก็จะได้ยินเสียงพวกนั้น ผมว่าก็คล้ายๆ ANC ครับตัดได้บางๆ ไม่ได้เยอะมาก
ครับสวัสดีครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนจากหูฟังตัว Earfun Wave Pro นะครับตอนนี้ลมแรงมากครับอยากรู้ว่าลมเป็นไงบ้างครับเสียงลมเข้าหูฟังตัวนี้นะครับผมอยู่ outdoor ครับมีเสียงรถพยาบาลเลยครับอยู่แถวๆนี้ครับได้ยินเสียงรถพยาบาลไหมครับตัด noise เป็นไงบ้างครับตัวไมค์ตัวนี้ครับนับ1 2 3 4เสียงรถพยาบาลเนี่ยชัดเจนมากๆครับตอนนี้นับ1 2 3 4ครับ outdoor ครับเสียงเป็นไงบ้างครับแต่เสียงผมชัดเจนไหมครับโดนตัดเสียงเข้าไปในเนื้อเสียงไหมครับแล้วก็เสียงข้างนอกเข้าไหมครับเสียงรถพยาบาลหายไปนะครับผมครับผมเอก Akponential ครับกำลังทดสอบไมโครโฟนครับจากตัว Earfun Wave Pro ครับเมื่อกี้ผ่านไปครับเป็นรถไฟครับเสียงดังเข้าข้างนอกเข้าหูฟังไหมครับตัวนี้ไม่ชัดเจนไหมครับอันนี้ผมอยู่ outdoor นะครับนอกจากมีเสียงรถไฟเมื่อกี้แล้วก็จะมีเสียงลมเอื่อยๆนิดนึงนะครับก็ เสียงเป็นไงบ้างครับตอนนี้ลมเริ่มแรงขึ้นมานิดนึงนะครับผมเสียงผมชัดเจนไหมครับ มีการตัดเข้าไปในเนื้อเสียงผมไหมครับ นับ 1 2 3 4 จะมีเสียงถนนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็มาดูค่า latency มั่ง latency ก็คือการ delay ของเสียงเมื่อเทียบกับภาพนะครับ ตัวนี้มี game mode เวลาเปิด game mode ก็จะมี latency น้อยแล้วก็เล่นเกมได้ไม่รู้สึก delay ครับ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็ผมวัดค่าให้เสมอครับตัว latency ก็ผมให้ค่าไว้threshold เนี่ยก็คือ limit ของมันเนี่ย300 millisecond ถ้าตัวไหนไม่เกินนี้ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อย delay ครับ แต่ถ้าเกินตรงนี้ยิ่งมากไหลก็ยิ่งรู้สึก delay ตัว reference ผมให้ไว้ก็คือตัว AirPods Pro 2 ครับ ซึ่งมี latency ที่น้อยมากๆ ดีมาก ก็จะรู้สึกไม่รู้สึก delay เลยดีกว่าเมื่อใช้กับตัว iPhone นะครับ ตัวนี้ผมวัดมาทางกับ iPhone แล้วก็มาทางกับ Android iPhone ก็คือตัวนี้ครับ ได้ 370 ถ้าไม่เปิด game mode นะ แต่ถ้าเปิด game mode จะเป็น 270 ซึ่งก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีเลยน้อยกว่า 300 millisecond แต่ถ้าใช้กับ Android ตอนแรกผมวัดเฉพาะค่านี้กับค่านี้ ค่านี้คือมาใช้กับ codec AAC 466 ค่อนข้างเยอะ ก็น่าจะ delay ค่อนข้างเยอะ แล้วผมก็มาวัดค่านี้ ค่านี้คือผมเปลี่ยน codec เป็น AAC แล้วเปิด game mode ด้วย ซึ่งปกติมันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด ไม่ครับ ตัวนี้ค่าค่อนข้างเยอะ ก็ค่อนข้างจะ delay ผมก็เลย เอ๊ะ ประหลาดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยกลับมาวัด 2 ค่านี้ครับ 2 ค่านี้ก็คือเป็นตัวนี้ยังเป็น AAC อยู่ แต่เปลี่ยนตัว game mode เปิด game mode ให้ on เปิดปุ๊บ latency ก็ต่ำซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง แต่ก็ยังไม่ต่ำเท่ากับ iPhone นะครับ ส่วนค่านี้ก็เป็นการใช้ codec SBC ซึ่งยังไม่ได้เปิด game mode สรุปว่า SBC 2 ตัวทั้งไม่เปิด game mode กับเปิด game mode ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ซึ่งมันผิดปกติมาก ปกติเวลาเปิด codec SBC ซึ่งเป็น codec ที่เป็นอะไรที่ง่าย มันจะช่วยค่า SBC ประมาณสัก 50 millisecond ได้ ตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เหมือน game mode เขาอะไม่ support ตัว SBC เลย Android ถ้าจะให้ game mode ใช้งานได้ดีที่สุดก็คือใช้กับ AAC นั่นแหละกับเปิด game mode ธรรมดานะครับ แต่มันก็ยังไม่น้อยเท่ากับ iPhone ครับ game mode ในการใช้งานจริงครับ ก็ดูค่าไปแล้ว แล้วผมไปใช้งานจริงเปิด YouTube เปิด Netflix สำหรับ iPhone นะครับ ถ้าไม่เปิด game mode จะรู้สึกได้ว่ามัน delay นิดนึงครับ แต่ถ้าเปิด game mode ก็ไม่ delay เลยสำหรับ YouTube และ Netflix เวลาไปดูหนังดูวิดีโอทั้งหลายนะครับ แต่ถ้าเล่นเกมไม่เปิด game mode เนี่ย delay ชัดเจน ถ้าเปิด game mode ปุ๊บ ผมว่าจริงมันรู้สึก delay นิดนึง แต่น้อยมากๆ เล่นได้ชัวร์ๆครับ สำหรับ Android ก็ถ้าไม่เปิด game mode ทั้ง YouTube แล้วก็Netflix มัน ไม่รู้สึก delay ครับ ซึ่งก็เหมือนจะแปลกใช่ไหมเพราะว่าค่ามันเยอะ แต่มันเป็นอะไรที่มันขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ครับ คือปกติถึงแม้จะ latency เยอะ แต่ถ้าเราปรับภาพให้มัน delay พร้อมกับเสียง เราดูปุ๊บ เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ delay ครับ ตัว Android เป็นอย่างนั้นก็ดูไม่มีปัญหาดูYouTube กับ Netflix ถึงแม้ว่าจะไม่เปิด game mode แต่ถ้าเล่นเกม delay ชัดเจนครับ ถ้าไม่เปิด game mode delay ชัดเจน แล้วถ้าเปิด game mode แต่ว่าไปเปลี่ยน codec เป็น SBC ซึ่งปกติมันจะช่วย ก็ไม่ช่วยนะครับ ก็เหมือนตามค่า latency ที่ผมวัดมาเลย ที่ดีที่สุดก็คือการใช้ codec แบบ AAC ที่เป็น default แล้วก็เปิด game mode ก็จะช่วยแน่นอนเทียบกับไม่เปิด game mode แต่มันยังรู้สึก delay อยู่เมื่อเทียบกับตัว iPhone รู้สึก delay นิดนึง ก็พอเล่นได้เหมือนกันแต่ delay นิดนึงครับ เรื่องสุดท้ายก็คือแบตเตอรี่ครับ เขาบอกว่าฟังเพลงต่อเนื่องเปิด ANC ด้วยจะฟังได้ 55 ชั่วโมงครับผม ผมไปทดสอบมาก็ได้ไม่ถึง 55 ชั่วโมงนะครับ แต่ค่อนข้างเยอะมากแล้วแหละ เทียบกับอย่าง Sony หรือ Edifier ซึ่งสเปคเขาประมาณ 30 กว่าชั่วโมงครับ เปิด ANC ก็สรุปครับตัว Headphone ตัวนี้ครับ Earfun Wave Pro ครับผม ด้วยราคา 2,200 บาท หลังจากที่ได้ส่วนลดผมไปนะ ผมว่าคุ้มมากๆก็คือ 2 อย่างที่เป็นจุดเด่น 1 คือเรื่องคุณภาพเสียง มิติกว้างดีมาก แล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมดีมากๆครับ เบสน้อยไปหน่อย แต่ว่าครับพอปรับ EQ แล้วผมว่าโอเคเลย อาจจะไม่punchy ไม่ได้ลึกเท่า Sony แต่ผมว่าโอเคเลย 2 ก็คือแบตเตอรี่ยาวนานมากๆครับผม อย่างอื่นใช้งานได้จริง แต่ว่าเป็นอะไรที่ average ANC ก็กลางๆครับ ตัดได้นิดหน่อย ไมค์ก็เป็นอะไรที่กลางๆครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อยากซื้อก็ดูโค้ดส่วนลดได้ 25%ใต้คลิปครับผม อย่าลืม subscribe กดกระดิ่ง วันนี้ผมไปก่อนครับ เอก Akponential ครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.